ในโลกที่ทุกอย่างเร็วไปหมด การได้มาล่องแพไม้ไผ่จะทำให้เราได้ช้าลงตามจังหวะของสายน้ำ ชวนทุกคนมาเปิดประสบการณ์ใหม่สไตล์อีโคทัวริซึมที่มนุษย์ Bamboo Rafting วังเคียงคู่อำเภอท้ายเหมือง เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมท่องเที่ยวที่ทั้งดีต่อใจและดีต่อโลก เพราะว่าส่งผลกระทบต่อธรรมชาติน้อยมากๆ แพไม้ไผ่จะเคลื่อนที่ด้วยแรงคนและกระแสน้ำ ไม่มีเครื่องยนต์ก็เลยไม่ได้มีการปล่อยควันพิษหรือคราบน้ำมันลงในแหล่งน้ำ และที่สำคัญคือเงียบทำให้ไม่รบกวนระบบนิเวศและสัตว์ป่าในบริเวณนั้น แพที่ทำจากไม้ไผ่ซึ่งเป็นพืชที่โตเร็ว เมื่อหมดอายุการใช้งานไม้ไผ่ก็จะย่อยสลายกลับคืนสู่ธรรมชาติได้เอง และที่ดีต่อใจก็คงจะเป็นการได้ชมวิวสวยๆของธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิด หลายๆ จุดที่แพไม้ไผ่พาเราไป รถก็เข้าไม่ถึง เรือใหญ่ก็เข้าไม่ได้ เราก็จะได้เห็นมุมมองของธรรมชาติทั้งป่าและสายน้ำที่สมบูรณ์แบบ แถมเป็นการที่เราได้เข้าไปอยู่ในพื้นที่อากาศบริสุทธิ์เย็นสบาย ช่วยให้รู้สึกสดชื่นและเพิ่มพลังให้กับร่างกายได้อีกด้วย และที่สำคัญยังเป็นการสนับสนุนภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำให้คนในพื้นที่เห็นคุณค่าของป่าไม้และลำน้ำ การล่องแพไม้ไผ่ไม่ใช่แค่การนั่งชมวิว แต่คือการพาตัวเองไปอยู่ในจังหวะเดียวกับธรรมชาติ โดยไม่ทิ้งรอยเท้าเอาไว้ให้โลกต้องเหนื่อย